สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่จะนำเสนอ ICONIC นะครับของชนาธิปสรงกระสินธ์นะ
Expectation and excitement is reflected in the shapes to shoot!
ครับ
Yes, it's there! And what a start! Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
ICONIC ตัวแรกของนักเตะไทยใน PES 2021 นะครับ นี่ ใส่ชุดเมืองทองนะครับ เพื่อจะ boost พลังนะครับ นี่เราก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะ ในขณะที่ยังไม่ได้ boost นี่จะตันอยู่ที่ 92 นะครับ นี่พอใส่ชุดเสร็จ เอามาลงตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดนะครับ AMF นี่พลังจะอยู่ที่ 94 นะครับ นี่ก็ถือว่าสูงนะครับ สุดยอดไปเลยสำหรับบอลทองนะ นี่ 90 นี่ CF 92 นะครับ นี่ SS 94 นะครับ ตำแหน่ง SS หรือกองหน้าตัวต่ำนี่ไม่ตกนะครับ นี่ AM ก็ได้ SS ก็ได้นะครับ ถนัดสุด 2 ตำแหน่ง ส่วน CM DM นี่ก็พลังลดลงไปนะครับ
He's through the middle. He's left his man, goes for goal! And yes, it's there! Well, just another one to add to what has already been an incredible haul. Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they
สำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์ในเวอร์ชันนี้นะครับ สูง 158 อายุ 24 นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ Player Cost 25 นะครับ นี่คือความเก่งนะครับเวลตัน 34 นะครับ นี่เราก็ได้อัพไปเรียบร้อย ตำแหน่งที่ถนัดก็คือ ตั้งแต่ โอ้โห เขียวปืดเลยเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ เกมลุกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่มีกองหน้านะครับ มีกองหน้าตัวต่ำ AMF นะครับ ที่เป็นเล่นตรงกลาง ส่วนปีกซ้ายขวาก็เล่นได้นะครับ นี่ ลักษณะการเล่นก็เป็น counter attack นะครับ นี่ short pass ก็คือ ผ่านบอลสั้นนะครับ เป็นประเภทสวนกลับเร็วนะครับ เป็นบอลสั้นนะครับ ดูค่าพลังของเขากันครับ อันนี้คือค่าพลังที่แบบ boost ขึ้นมานะครับ เมื่อใส่ชุดเมืองทองนะครับ นี่พลังการบุกก็อยู่ที่ 91 นะครับนี่ ball control ก็ 97 dribbling เลี้ยงบอล 99 เต็มนะครับผม นี่การครองบอลหรือว่า เลี้ยงบอลความเร็วต่ำนะครับ 98 นะครับ low pass 87 นะครับ lofted pass 78 โอ้โห ก็ส่งบอลยาว drop ไปนิดนึงนะครับ finishing นะครับ 89 นะครับ โอ้โห สูงนะครับ heading 57 ลูกนิ่ง 74 ลูกโค้ง 77 นะครับ นี่ครับ speed 95 ครับ ออกตัว 97 ครับ นี่ความเร็วจี๊ดจ๊าดใช้ได้นะครับ Kicking Power 83 นะครับ กระโดด 71 ความแข็งแกร่งในการปะทะ 71 นะครับ นี่ balance โอ้โห balance ดีมากครับ 94 stamina 88 ก็โอเคครับ นี่ก็อาจจะมีแผ่วปลายบ้างนะครับ นี่ฟอร์ม 8 นะครับ ความสามารถในการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็อยู่ที่ 3 นะครับ ถือว่าใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัด ได้ดีนะครับ นี่ส่วน skill นะ นี่โอ้โห double touch crosser turn นะครับ cross over turn นะครับ cut behind and turn นะครับ scoot move นะครับ step on ball control นะครับ chip shot control นะครับตอกส้นนี่สายก้อยนะครับนี่ก็มีเรียกฟาวนะครับ gamesmanship สุดยอดครับ นี่ครับส่วน playing style นะครับ ก็เป็น creative player maker นะครับ นี่ player maker ก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ creative ก็คุมจังหวะนะครับคุมจังหวะในการ สร้างสรรค์เกมประมาณนี้นะครับนี่ เล่นเป็นตัวรุกนะครับ เป็นกองหน้าตัวต่ำ AM นะครับ แล้วก็ปีกซ้ายขวานะครับสำหรับชนาธิป ก็ พลังและ skill คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ นี่ส่วนใครที่เปิดได้ก็ดีใจด้วย ก็ ถือว่าพลังอาจจะไม่ปี๊ดปาดแบบพุ่งกระฉูดไปแบบ เป็นร้อยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นบอลทองก็ถือว่าโอเคครับ ก็ใจรักครับ คนไทยนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจที่แบบ มีคนไทยมาให้เล่นนะครับ ใครที่เปิดได้ก็ดีใจด้วยครับผม ขอสำหรับ คลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป นี่ใครที่ดูแล้วถูกใจชอบใจนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ